ค่ะ ก็เป็นกรุ๊ปหนึ่งนะคะ mentor กิฟปัน ขอเสียงปรบมือให้กับลูกทีมของทุกๆทีมหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ โค้ชนะคะ โอเค ก็ก่อนอื่นค่ะ อยากจะขอขอบคุณนะคะ เขาเรียกว่าโอกาสดีๆนะคะ จากพ่อกัสนะคะ พี่โทน อันนี้พูดเหมือนอำลาตำแหน่งเลยอ๋อพูดเล่นนะคะ ก็คือขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสกิฟได้มาเป็นโค้ชนะคะ จากแบบเราเคยเป็นพิธีกรนะคะ One Man on the Beach เนี่ยครั้งแรก และคนคนหนึ่งที่กิฟอยากจะพูดถึงคือพี่แบงค์เมื่อสักครู่นะคะ กับพี่ไซอิ๋วเราเจอกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งที่เขาประกวดที่นี่นะคะ และวันนี้ถึงแม้ว่าพี่แบงค์จะไม่ได้มาเป็นโค้ชกิฟมาเหมือนเป็นตัวแทนของพี่แบงค์นะคะ มาช่วยดูแลน้องๆ และรู้สึกว่าเราเห็นความฝันของน้องๆอ่ะเป็นจริง ขออนุญาตเรียกว่าน้องๆนะทุกคน คือเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่คิดว่าพี่ๆจะแบบเปิดโอกาสให้เราอ่ะได้มีโอกาสในการช่วยเหลือเขานะคะ และรู้สึกภูมิใจมากๆ คือเราร้องไห้แทนเลยนะ ตอนที่ทุกคนได้รางวัลอ่ะ เหมือนแบบมันเป็นความฝัน มันเป็นโอกาส แล้วก็เวทีเนี้ยค่ะ เราไม่มีการแบบล็อกใด ๆ เราอยากได้คนที่มาร่วมงานกับองค์กรจริง ๆนะคะ แล้วก็อุ้ยไม่มีอะไรจะพูดเยอะอะแต่ว่าอยากจะแบบพูดว่าแบบเออวันนี้ทุกคนทำดีที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มงอะแต่ว่าเราก็มีอีกหลายเส้นทางที่เราจะเดินไป ดังนั้นแบบสำหรับโค้ชคนนี้ก็ขอบคุณที่ได้ร่วมงานร่วมกัน แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยค่ะ เชิญโค้ชพี่จิจินะคะ